บอกหน่อยสิไปด้วย
<laughs> เอาไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
เขาเขาไปกันสองคนแล้วพี่ใหม่ไปด้วย
ก็พี่น้องไงก็ไปด้วย double date
อ๋อ ปกติทำไมฮะ
ไปด้วยกันไหมล่ะเนี่ย
<laughs>
ถ่ายคลิปคุณตลอดเลยนะคะ
ชวนไปสี่คนละ <laughs> ใช่
เขาแบบ
อันนี้เขาไปด้วยกันอยู่แล้วใช่แต่คุณก็ต้องมีคนไปด้วยแล้วเฝ้า
ทำงาน
อ
ทำงานื
ม
เศร้าไหมทำงาน
ทำงานตลอดไม่ได้
ทำไม
เออ <laughs> โอเควันนี้มาลุคแบบเท่มาก
ใช่ค่ะ
มีแบบว่าคอนเซ็ปต์มีธีมอะไรยังไงไหมครับ
กัปตันมาเวลค่ะ
เออเนาะ
ทำไมพี่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เอ้าก็ดูสวยมากก็เจอใหม่ davikah นะคุณใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออกัปตันมาเวลใช่ไหม
ใช่ค่ะกัปตันมาเวล
ชอบอะไรนะครับทำไมถึงเลือกเป็นกัปตันมาเวล
เขาเลือกให้อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็ตอบตรงไปหน่อยอ่ะ
ไม่คือจริงๆแล้วใหม่ชอบอยู่แล้วค่ะใหม่ชอบมาเวลมากๆเพราะว่ามัน
โอ้
empowering women
อืม
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นผู้หญิงจำนวนมากอ่ะหลายคนเลยใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นกัปตันมาเวลอ่ะที่หนึ่งค่ะแล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะ
ไม่น้อยเลยเออเออเออใช่ ใช่ใช่ Black Widow อย่างเงี้ย
ใช่แบ็ควิโดว์กามอร่า
ใช่ไหม เออ Gamora
ชีฮักชีฮัก
อ่า
ค่ะ
ไม่แซวแวนได้
แวนด้า
อ่า
ใช่ค่ะใช่ดาวิเพิ่งดูดูไปสักพักแล้วสนุกมากสนุกมาก
เดี๋ยวเยอะแยะเลย ใช่ครับ เหรอดีมากดีมากอ่ะสมมุติสมมุติถ้ามี
ค่ะสนุกมาก
superpower
Cosmic
ยังยังไม่ต้องจบคำถามเลยใช่ไหม
คือมันเป็น power ที่เราอยากมีมากๆค่ะ ดูแล้วก็รู้สึกชอบมากอยากมี power ก็คือเป็น cosmic เพราะมันเป็นพลังที่แบบพลังเยอะที่สุดในจักรวาลนั้นแบบเบอร์ต้นๆเลยก็คือถ้าออกไปแบบนอกโลกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริง
ก็คือสามารถแบบไปได้โดยความเร็วแสง
โอ้โห
คนอื่นอาจจะลอยลอยไม่ค่ะหนูพุ่ง
<laughs> หนูพุ่งหนูวาร์ปกันเลยทีเดียวใช่
ใช่ ใช่ แล้วก็แบบเวลารถติดในกรุงเทพอะไรเงี้ยหนูมี cosmic โอ้ my
โอ้รับงานสบายเลย
ใช่อย่างเงี้ยวันเนี้ยวิ่งได้เลย
เอาวน <laughs> จะยังจะวิ่งไปไหนอีก <laughs> วาร์ปไปเลยอยู่ตรงนี้กันก่อนอยู่ตรงนี้กันก่อนใช่ครับ
ล้อเล่นค่ะ ครับ
Cosmic นี่ก็เป็นพลังของกัปตัน
มาเวล
มาเวล
yeah
นะแล้วแล้วปีนี้ที่จะได้ดูกันก็คือ The Marvels
yeah
ใช่ไหม
The Marvel
ซึ่งซึ่ง Cosmic นี่ก็คือแบบว่าเออแล้วก็ไม่ได้อยู่ในในตัวแค่คนเดียวละ
ใช่ The Marvel เติม S เพราะว่าเขาไม่ได้มาแค่คนเดียว
นี่พลังก็
spoil ปะพูดได้ปะคะ
พูดได้
เพราะเขามาถึงสามคนด้วยกัน
ใหม่ davikah สามคนกันเลยทีเดียว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรวันนี้มาแบบคนเดียวแต่ก็ไม่ได้มีคนเดียวนะครับเพราะว่าหนุ่มหล่อสองคนก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
เดี๋ยว นี่ถูกจังหวะเมื่อกี้นี้เราน่าจะเห็นคนเดียวมั้ง
เขายืนเลยอ่ะ
ใช่เขาแบบ
เออ
<laughs> บิวกิ้นและไบรท์วชิรวิทย์ครับมาเล
เย้
ย โอ้โหมาครับมา สวัสดีครับไบรท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบิวกิ้นครับ
สวัสดีครับ
นี่คำถามเดียวกัน เพราะเราก็เป็นแฟน Marvel จักรวาล Marvel เลยนะฮะอ่ะให้คุณมาอยู่ตรงกลางจะได้ถ่ายรูปกันสวยๆ นี่พี่ไบรท์
ครับผม
เราได้อยู่ข้างกันแล้วนะฮะ
ครับ
พี่ไบรท์ชอบอะไรในจักรวาล Marvel ครับ
โอ้ชอบจริงๆครับก็ผมรู้สึกว่าจักรวาลมาเวลเป็นอืมเหมือนมันมีเรื่องราวเยอะมากครับมัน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 มีทั้งความแบบวิทยาศาสตร์มีทั้ง
อืม เออ
เทพนิยายมีเทพเจ้านู่นนั่นแต่ผมรู้สึกว่าเขาสามารถทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันได้แล้วมันทำให้เรารู้สึกอยากจะตามอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันจะไปทางไหนต่อตลอดเวลา
เนอะแล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วแล้วมันยิ่งมันยิ่งชุลมุนนะ เพราะคราวนี้มันไม่ใช่ universe แล้ว มัน multiverse แล้ว
ไปไกลกว่านั้นอีก
มันมันไปไกลมากเลยจริงๆ แล้วโหคนคิดนี่คิดเก่งมาก คิดเก่งมากไบรท์ก็เลยชอบ
ชอบครับชอบมาก
อ่า plot storyline ต่างๆ เนอะบิวกิ้นล่ะครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็จริงๆผมว่า Marvel Universe เนี่ยเป็นแบบเหมือนกับว่าอย่างเดียวเลยที่เรียกว่า
ตอบดีมาก
ยังไม่ทันจะพูดเลย
ยัง
ยัง
พี่แบงค์พี่พิมพ์ถามมาสวีทกันโชว์เสื้อหน่อยนะอ๋อ
เออพี่แบงค์ลงมาเลย
เออเออเอออันนี้ก็ดูมีความเป็นแก๊งเพื่อนอยู่นะเนี่ยงงแล้ว
อ่าใช่ ผมว่ามันเป็นแบบสิ่งเดียวเลยในในวงการหนังที่เรียกว่า Universe ได้ เพราะทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันแล้วมันแบบรับส่งกันแล้วมันแบบเกี่ยวข้องกันไปหมดอะไรเงี้ยผมชอบ
เออ อืม
linkage แต่ละอย่างของของหนังแต่ละเรื่องและ detail แล้วก็ Easter egg อย่างที่พี่แบงค์พูดอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ detail เยอะมากแล้วก็ไล่ dynamic ต่อกันหมด
จริงจริงคือไม่มีใครไม่ชอบอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ชอบอย่างหนึงคือชอบความเป็นคู่หูของแบบใน Marvel มันจะมีแบบคู่หูหลายๆคู่
อ่า
อะไรนะมีทอมแอนด์เจอรี่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
โอ
โอ้โห
้ ย
อ๋อ
มามาแนวนี้เลย
ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอ้ย
ขอโทษแทนพี่ไบรท์
ตายแล้วเล่นแรงซะด้วยผู้บริหารเต็มเลย
เอามากันเป็นคู่เนอะแพ็คคู่ก็มี
ครับ
นี่แหละ แต่ละคนก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน
ครับ
แบบเป็นเพื่อนเป็นแก๊ง เป็นสามีภรรยาเป็นคู่เป็น
ครับ
buddy กันแบบนี้
ครับผม
ที่มีคนสวยคั่นอยู่ตรงกลางตรงนี้
อืม
ชอบปะเนี่ย
เต้นให้ดูหน่อยสิ
ชอบ
กินเดี๋ยวก่อนเขาให้แม่มาสวยๆ
<laughs> อ๋อโอเคครับขอโทษครับ
อ้าว
ให้พี่มาสวยๆงานนี้
สวยอยู่แล้วไง เต้นยิ่งสวยไง
จริง
เออ
สวยมักนกตลกมักกะ
เออ
เอ อเนอะมองกระจกก็นึกว่าเป็นคนตลกเนอะแต่พอมองกระจกแล้วเอากลายเป็นคนน่ารักเฉยเลยเอางงนะของตัวเอง
ครับ อืม
ต้องเจอกันทุกงานแล้วล่ะ
เอาเป็นว่าสวย
request พี่คนเดียว
อ๋อเหรออืมรักที่สุด <laughs> อ้าวไปกันต่อ
อืม ครับ
อีกหนึ่งคำถาม คือสมมุติว่าปีเนี้ยเราอยากดูเรื่องอะไรมากที่สุดเลย ในในเรื่องจาก Marvel Studio เริ่มจากพี่ไบร์ทก่อนนะ
ได้ครับผมอยากดู Guardians of the Galaxy ครับ Volume Volume ทรี
Guardians of the Galaxy Volume สาม ได้ยินว่าชอบมาก
ผมเป็นผมเป็นแฟน Groot อยู่แล้วคือที่บ้านจะมีแบบ figure Groot เต็มไปหมดเลย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบมาก
เออเออเออ แล้ว Volume สาม นี่คือรออะไรเป็นพิเศษ
เนี่ยครับอยากดูอยากดูผมผมชอบความตลกของแก๊งตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าผมถูกถูกจริตกับกับ
เออเออ
sense of humor ของของของ
มุกเขา
Guardians of the Galaxy ใช่รู้สึกว่าดูแล้วแบบ
เออเออ
happy แน่นอน
เออ Guardians of the Galaxy Volume สามนะฮะได้ดูปีนี้อย่างแน่นอน พี่ใหม่ครับ
ชอบกรูดมากเลยอ่ะ
อ้าว
อ่าเหมือนกันเหรอ
ชอบมาก
เหมือน
ใช่ไหม
แต่ชอบตอนเด็กๆอะน่ารักแล้วก็มีใหม่ก็มีเป็นของเล่นเหมือนกันที่บ้านใช่ค่ะ
กันฮะ <laughs> ใช่อ๋อเหรอเหรอเออ
Baby Groot ใช่ไหม
เบบี้คงน่ารักมาก
แต่ รู้ใช่ แต่ตอบไปแล้ว ตอบซ้ำไม่ได้
ก็ต้องเป็น The Marvel ค่ะ
The Marvel
ใช่เพราะอยากดูมาก
เอ้ยโอเค พี่บิวกิ้นครับ
ผมเป็น Secret Invasion ครับผม
อืม
เพราะว่าอย่างอ่า Nick Fury เนี่ยเราก็จะเห็นเขาแบบแวบๆโผล่มาแบบ
เออ
ตลอด แล้วก็เริ่มไม่ได้เห็นเขานานแล้ว
เออ
พอเขากลับมาเหมือนกับว่าเป็นตัว main เรื่องเนี้ยอยากจะเห็นว่าเฮ้ยเขาจะมาทำอะไรอ่า
เออ ใช่มันแน่ มันแน่เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
และแน่นอนที่มันใกล้ที่สุดเลย คือถ้าพูดถึงจะให้เลือกอะเลือกกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่สิบกุมภาเนี้ยที่ต้องดูแน่นอนนั่นก็คือ
ครับผม Ant-Man and the Wasp
อันนี้ถูกต้องแล้ว แล้วแล้วย้ำเสมอเลยนะว่าความพิเศษที่ต้องติดตามกันเลยก็คือ Kang the Conqueror วันนี้เมื่อกี้พี่เปิ้ลบอกแล้ว
ครับ
มีตัวแทนของแคงมาด้วย
ครับผม
เออ เจอเลยไหม
คุณแบงค์ทิติ
อ่ะ
ไม่ใช่
คุยกัน
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะ
ขอโทษครับ
เอาเลยบิวกิ้นส่งคิวให้พี่หน่อย Kang the Conqueror ไปพบกันเลย
ขอเชิญพี่บัวขาวบัญชาเมฆครับผมอ่า
เย้ ขอเสียงปรบมือกับพี่บัวขาวด้วย โอ้โห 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 กลายร่างแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ต่อยบิวกินให้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวก่อน
มาเลยเหรอคะ
เออ
เออไม่ไม่อยู่ตรงนี้ครับพี่
โอ้ย
ไม่ต้องพูด
แข่งมาแล้ว
เอ อ
Come on เฮ้ย
ไปไปเราไป
เรากลัว
เร็วมาเลยไหนมาอยู่ไหน
เออ
แข่งต้องการเจอ
เจอใครครับ
แข่งต้องการใครนะเจอ
เยอะ
ผู้บริหารเลยค่ะผู้บริหารเลยค่ะ
ผู้บริหาร ผู้บริหารนิดนึงนะฮะ โอ้อ่ะประมาณต้อนรับอีกทีครับ
ว้าวสวัสดีครับ
Kang the Conqueror ครับพี่บัวขา
แข่งแข่งแข่งว้าว
ว ว้าว
โอ้ยมันทำไมให้ถูกเลือกถูกตัวจังเลย
เออเออ
เออเลือกถูกตัวจังเลย
ใช่ไหมเป็นเป็นตัวร้ายและทรงพลังด้วยไงฮะ
เยี่ยมเลย มัน สุดยอดครับ เลือกถูกตัวเลยตัวนี้แหละที่ต้องการเป็น
เออ เหรอเพราะว่าอะไร
ใช่ มันเป็นอะไรที่เป็นเป็นผู้ร้ายที่แบบต้องร้ายอ่ะมัน
ที่สุดละ
มันที่สุดแล้วมีพลังอยู่ในตัวไง
มัน มันคือผู้พิชิตมันคือ The Conqueror
ผู้พิชิตทุกอย่าง คนละทุกอย่างผู้พิชิตตลอดเวลาไง
เออ
นี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยแต่พิชิตคนไหนดีฮะ
ใช่ เนี่ย
รู้เลยครับรู้เลยครับ
มาเลยเจอพร้อมกันเลย
เออ
โอ้โห
พร้อมเลย พร้อมเลย
พี่เปิ้ลนครดีกว่าครับผม
พร้อมเลย
ค่อยๆนะฮะค่อยๆเออเออแหม
พร้อมเลยพร้อมเลย โอ้แม่
ดูทรงผู้จัดการด้วย
ขึ้นเลยได้เจอตัวนี้แล้วพลังเต็มเลยอะ
พลังมาแล้ว
พลังมาเลย
ใช่ไหม
ไอ้ผู้เป็นผู้พิชิตทุกอย่างเลยตัวเนี้ยแบบผู้พิเศษแบบทุกอย่างเลยตัวเนี้ยเออ
เออเออพี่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 บัวขาวก็เป็นแฟนของ Marvel เช่นเดียวกัน
แน่นอนครับมาเวลตัวนี้ก็คือยิ่งกว่าอะไรเลยตัวนี้ยิ่งกว่าเราได้เป็นที่แรกนึกว่าเราได้เป็นแบบ
พระเอก
พระเอกเว้ยมานึกว่าเราได้เป็นพระเอกพอมาถึงเฮ้ยพี่บัววันนี้เราเป็นแข่งเว้ยฮะ
อ่ะ
เป็นแข่งเลย
เป็นใคร
เฮ้ยแต่ว่าเอาแข่งกับแข่งเป็นผู้แบบพลังไง
เออ
ผู้พิชิตทุกอย่างเลยไง
ใช่ใช่
สุดยอดเลยวันนี้
แล้ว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 ถ้าถ้าถ้าพี่คิดว่าถ้าพี่ได้ไปต่อยกับซูเปอร์ฮีโร่คนไหนคือว่าชนะใครบ้าง
จริงๆเราก็ต้องชนะทุกอย่างอยู่แล้วสำหรับผมอ่ะชนะทุกคนชนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเจอแบบบัวขาวชนะทุกอย่างอยู่แล้วไม่กลัวใคร
เออยอดเออเออยอดโอ้โห
ใช่ เออเราไม่ต้องกลัวเรามีพลังขนาดนี้เป็นผู้พิชิตทุกอย่างแล้วกลัวใครอ่ะ
จริง ไม่กลัว
ไม่กลัว
ขอ
โอ้
ขอพลังอีกอีกที
เอซี่ทุกอย่างมาเลยพลังเต็ม
ชาร์จพลังอีกทีครับมาโอ้ยโอเคไปเลย
ใช่
เดี๋ยวให้ไบร์ททำให้ดูทีหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ครับอ่ะไบร์ทไบร์ท
ไปไปอย่างนิ่ง
ไป
ไปไปพลังเต็มอยู่ไหนพลังพลังมา
มามาเออแข่งแข่งสอนหน่อย
เดี๋ยวพี่พี่ทำดีแล้วครับพี่
<laughs> ไบร์ทขอคีบแบบหล่อๆไว้เลยแล้วนะฮะเออเออเรา
โอเคโอเคเราเราเป็นเราเราเอ้ยแต่ว่าความร้ายมันก็ต้องมีเหตุผลของเรา
เราเป็นตัวร้าย เออ
มันต้องมีแบบเอ้ยทำไมต้องร้าย
เออ
เออมันก็ต้องมีเหตุผลของเขาอาจจะมีข้างในอาจจะใจเขาอาจจะอ่อนโยนแต่กายเขาต้องต้องทำต้องร้ายไงเออใช่ปะ
เออร้ายแต่ก็รักไง
ร้ายเป็นร้ายที่รักเธอก็ได้
นี
เอ้ย่รักทุกอย่างรักธรรมชาติอะไร
เออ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 โอเค
เออแต่ว่ามันต้องร้ายแบบปกป้องอะไรสักอย่าง
เออใช่เออ
ใช่ไหม มันต้องมี
มันต้องมีมันต้องมีจริงเอ้ยว่าแต่เป็นผู้ร้ายที่แบบรักเนี้ยมีมีมีตัวร้ายไหนที่เราเราชอบเป็นพิเศษไหมบิวกิ้นครับ
ใช่ อืม
ผมมีอย่างล่าสุดดู Wakanda Forever ก็จะชอบเนมอร์ครับผมเพราะว่าเขาก็จะทำเพื่อคนของเขาอะไรเงี้ยเพื่อแบบ
เออ อืมอืม
ประชาชนของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เนี่ยอย่างที่พี่บัวขาวบอกอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหตุผลมีแบบมี
อ่าฮะ
motivation ในการแบบ
ใช่
ไม่ได้แบบร้ายแบบไม่มีเหตุผลแบบร้ายแบบจริงๆแล้วมีความดีอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ มีความดีอยู่ด้วยอ่าโอเคแต่ว่าการกระทำอาจจะแบบว่าออกมาในรูปแบบร้ายนั่นเองขึ้นหน้าหน่อยเจอพี่บัวขาวแล้วถอยกันใหญ่
ครับ ใช่
ถอยทุกอย่างเลยพาเราถอยไปด้วย
เลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะพี่ใหม่ล่ะตัวร้ายตัวไหนที่ชอบที่สุด
ชอบเฮรา
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเปรี้ยวแล้วก็สวยชอบท่าเปลี่ยน
นี่สวยเนาะ
ชอบมากค่ะ
เคทแบลนเชตนั่นเองอ่าครับพี่ไบรท์ครับ
ใช่ค่ะ
ผมชอบธานอสครับ
อืม
ธานอสธานอสธานอสว่า
ตีมนี้ไม่รู้เรื่อง
ใช่เป็นเรียกว่าเป็นตำนานของตัวร้ายเลยดีกว่าผมรู้สึกว่าอย่างที่บิวกิ้นบอกเลยคือเขาเขาเป็นผมรู้สึกเขาเป็นคนดีนะแต่หมายถึงว่าเขามีวิธีการที่แตกต่างออกไปแล้วก็แค่ว่ายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งพระเอกเฉยๆแต่ว่าจริงๆผมเป็นแฟนของธานอส
อืม อืมครับดีครับ
คบกันนานยังครับเราเล่นเราเล่น
ครับผม
ดีนะเฉียบ
ง่วงเลย
อ๋อ
เฉียบอยู่นะจังหวะเมื่อกี้อ้าวพี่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 แคงพี่
แข่งครับนี่
ครับพี่
ตัวนะตัวนี้ที่แบบต้องการมานานเลยที่ต้องการเป็น
พี่แคง พี่แคง
มีแข่งคืออะไร
พี่แคงเอาไป
อยู่ไหนอะ
พี่แคงไหลไหลเปิดแล้วเนี่ย
ไปเปิดแล้ว
พี่แคงแบบว่าเบ่งจนไหลเปิดเลยอ่ะโอ้โหโอ้โห
Come on
ผมผมผมขอลองต่อยได้ไหมฮะ
เลย
เฮ้ยเหรออ้าวโอ้ย <laughs> ขอคืนคืนฝั่งนู้นไงคืนฝั่งนู้นได้
ปล่อยพลังบ้างดิ อุ้ยเฮ้ย
พี่ใหม่ไปเลยครับ
มีไส้ปะเนี่ย
พี่ใหม่นี่ซิกแพคแบบ
มีไส้หรือเปล่า
ไม่ได้เลยค่ะไม่
ชัดมาก
โอ้ยไม่ได้
ได้เลยค่ะ
พี่ใช่หรือเปล่าเออ
เลยทะลุข้างหลังเลยชิว
ไบร์ทไบร์ทไบร์ทสักช็อตจริง
ตัวทะลุ
ไปกระมอน
เร็วไบร์ทสักช็อต
อุ้ยไม่ไม่ใจเย็น
ไปกลัวกลัวแข้งไปกลัวแข้ง
แรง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  ได้เอางั้นต้องเจอ
กลัวแขก
กลัวแข้งกลัวแข้ง
บิวกินมา
โธ่
ไปกลัวแข้งไปกิน
เออโธ่
น้อง
ผมมากลัวกว่าไบร์ทอีกยืนมุมเลยเนี่ย
รัก น้องรักค่ะ
บิวกินหน่อยหน่อยหน่อยบิวกิน
จริงเหรอครับ
กินกระมอน
ได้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 
สักหน่อยดิเต็มที่เต็มที่
เฮ้ยขอต้องจับ
แข้ง ไม่มีใครต่อยแข้งได้แล้วนะ
come on come on
ทำไมอะครับ
ถ้าเกิดไม่อนุญาต
อ๋อ
เออ
อันนี้อนุญาตใช่ไหมครับ
อนุญาตเร็ว
โอ้แข็งมากเลยอ่ะแข็งมากเลยครับ
ๆครับ
แค่นั้นเหรอ
ทำไมแบมแรงสุดเลยเมื่อกี้แบมแบบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบบ defense
สั่นสั่นสั่นแล้ว
เหรอ
mechanism มาอย่างงี้
สั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้ว
เขาสวนมาเขาต้องทำงานแล้วนะพวกนี้
นู่นนู่น
พี่ใหม่พี่ใหม่สักหน่อยไหม
ไม่
เหรอ
ไม่ได้เลยเดี๋ยวตัวตัวหัก
มีมีคนหนึ่งผมว่า
เขาสกินแล้วสกินแล้ว
ตัวเต็งเลย
ตัวเต็งเลยเหรอ
แบงค์ทิติครับ
ไอ้
โอ้ย
นัก
มามา
แบงค์
มวยด้วยคนนี้นะ
มามา
ซีซั่นแรกเลยนะ
เออ
เห็นด้วยเทงซีซั่นหนึ่งแล้วเออ
เอออ๋อ
ฮัลโหลอ๋อ
ไปแล้วนี่ไหมไม่ใช่ไหมก่อนเข้ามาโดนไปแล้ว
สักหน่อยไหม อ๋อ
โดนไปแล้วโดนไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคโอเคโอเคโอ้โหสนุกสนานกันมากวันนี้
โดน ครับผม
มีแต่เป็นแฟนของ Marvel ทั้งนั้นเลยที่มารวมตัวกันแล้วก็มาเชิญชวนทุกคนนะให้มาดูกันกับห้าเรื่องปีนี้สนุกแน่นอนกับเฟสที่ห้าจาก Marvel Studio เดี๋ยวให้เชิญชวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะ
สุดยอดครับ ครับผมก่อนก็ยังไงครับแข่งคือรอมานานแล้ว
อ่ะได้เลยครับ ตัวนี้
ตัวร้ายเลย
ล็อตโตโต
ตัว